จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณต้องฆ่าตัวเองที่มาจากโลกอนาคต สวัสดีครับ พวกเราปั๊กสตูดิโอ และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Looper ทะลุเวลาอึดล่าอึด และหนังเรื่องนี้จะสนุกและมันขนาดไหน เราไปรับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่โจ สมาชิกของแก๊ง Looper ตอนนี้เขาก็มาทำงานของเขาตามปกติทุกวัน ซึ่งงานของโจเนี่ยก็คือการฆ่าและกำจัดศพที่มาจากอนาคตนะครับ ซึ่งวิธีการที่โจใช้ฆ่าเหยื่อก็คือ พอเหยื่อโผล่มาแล้วเขาก็จะยิงและกำจัดศพทิ้ง จากนั้นเขาก็จะเก็บเอาค่าจ้างที่เป็นแท่งเงินที่มัดมากับตัวเป้าหมายของพวกเขา ซึ่งตอนแรกก็ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าแก๊ง Looper ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกำจัดคนที่ส่งมาจากโลกอนาคต เพราะโลกนั้นมีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างทันสมัย และการจะฆ่าใครสักคนนั้นจึงเป็นเรื่องยาก หรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย จึงทำให้องค์กรอาชญากรรมคิดค้นเครื่องย้อนเวลาขึ้นมา และทำการส่งคนที่พวกเขาต้องการกำจัดมายังอดีต เพื่อให้แก๊ง Looper จัดการให้ แต่ว่าการที่จะเป็นนักฆ่าของแก๊ง Looper นั้น พวกเขาจะต้องยอมรับเงื่อนไขหนึ่งคือ เมื่อพวกเขามีอายุถึง 30 ปีข้างหน้าแล้ว ถ้านายจ้างต้องการหยุดจ้างพวกเขา พวกนายจ้างจะต้องตามหาพวกเขาในวัยสูงอายุ จากนั้นก็ให้นายจ้างพวกเขาส่งกลับมายังอดีต เพื่อให้พวกเขากำจัดลูปตัวเองทิ้ง ส่วนทางด้านโจเมื่อเขาทำงานเสร็จเขาก็ไปที่สำนักงาน เพื่อเอาแท่งเงินไปเก็บและรับค่าจ้าง ซึ่งแต่ละเป้าหมายที่พวกเขาฆ่านั้นก็จะได้รับค่าจ้างแตกต่างกันไป พอรับเงินแล้วโจก็ได้กลับไปแต่งตัว และไปรับเซตเพื่อนเขาเพื่อไปเที่ยวที่ผับต่อ ซึ่งพวกเขาก็สนุกกันสุดเหวี่ยงนะครับ ทั้งการดื่มหนักและการใช้สารเสพติด และนี่ก็เป็นการใช้ชีวิตของพวก Looper ที่พวกเขานั้นเต็มที่กับการใช้ชีวิตทุกวัน เพราะว่าชีวิตของพวกเขาเหลือแค่อีก 30 ปีเท่านั้น วันต่อมาโจก็ไปทำงานตามที่เขาได้รับมอบหมาย จากนั้นเขาก็ไปกินข้าวและกลับบ้านไปแต่งตัว เพื่อไปเที่ยวผับตามปกติทุกวัน และในแต่ละวันคนในแก๊ง Looper ก็ทยอยปิดลูปตัวเองไปวันละ 2-3 คน และขณะที่เพื่อนๆของโจกำลังสนุกกับการใช้ชีวิตแบบนี้ โจก็กำลังนั่งคิดอะไรบางอย่างอยู่ เหมือนว่าเขาเริ่มจะไม่โอเคกับการต้องใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ และเขาก็มีแผนที่จะหนีออกไปจากเมืองนี้เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ และทุกครั้งที่ทำงานเสร็จโจก็จะแอบซ่อนแท่งเงินไว้ครึ่งหนึ่งเพื่อที่เขานั้นจะได้มีเงินเอาไปใช้ในอนาคต และก็มีอยู่คืนหนึ่ง ขณะที่โจกำลังนอนคิดอะไรบางอย่างอยู่นั้น ก็มีเสียงคนมาเคาะหน้าต่างบ้านเขา โจเลยเดินออกไปเปิดดู และพบว่าเป็นเซตที่เป็นเพื่อนเขาที่เป็นหนึ่งใน Looper เช่นกัน ซึ่งเซตเนี่ยก็มีท่าทีตื่นตระหนกและหวาดกลัว เหมือนว่าเขาไปทำอะไรผิดมา และเซตก็เล่าให้โจฟังนะครับว่าวันนี้มีคนจากอนาคตมาให้เขาฆ่า แต่ขณะที่เขากำลังฆ่าชายคนนั้นก็ได้ร้องเพลงออกมา ซึ่งเพลงนี้มันก็เป็นเพลงที่เขาชอบร้องมากๆ และด้วยความสงสัยว่าชายที่ถูกคลุมหัวอยู่เป็นใคร เซตเลยไปเปิดหน้าชายคนนั้นดู และพบว่าชายคนนั้นก็คือเขาเองในโลกอนาคต และชายคนนั้นก็ได้บอกกับเซตว่า ตอนนี้ที่โลกอนาคตมีนายใหญ่คนใหม่ที่กำลังสั่งให้หยุดลูปทั้งหมด และด้านเซตที่เห็นว่าชายคนนั้นคือตัวเขาเองในอนาคต เขาเลยแก้มัดให้พอแก้มัดเสร็จชายคนนั้นก็วิ่งหนีไป ซึ่งด้านโจที่รู้ว่าเซธปล่อยให้เป้าหมายหนีไปได้ เขาก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะถ้านายใหญ่ของ Looper รู้เซธจะต้องโดนเล่นงานอย่างแน่นอน ซึ่งโจเนี่ยก็ช่วยเซธนะครับ โดยการจะให้เงินเซธเพื่อใช้หนีออกไปจากเมืองนี้ แต่ว่าตอนนั้นมันก็มีคนมาเคาะประตู ซึ่งโจก็รู้ทันทีว่าต้องเป็นคนของแก๊ง Looper ที่มาตามหาเซธแน่นอน เขาเลยบอกให้เซธไปหลบอยู่ในเซฟใต้พื้นห้องเขา เพื่อทำการซ่อนตัวจากพวกนั้น เสร็จแล้วโจก็เดินออกไปเปิดประตู จากนั้นคิดบูก็นำคนในแก๊ง Looper เข้ามาตามหาเซธในห้องโจ แต่ก็ไม่พบนะครับ คิดบูจึงพาตัวโจเพื่อไปพบกับเอฟที่เป็นหัวหน้าพวกเขา โดยจะให้ไลท์เป็นคนเฝ้าบ้านของโจไว้เผื่อเซธจะโผล่ออกมา ซึ่งเอฟเนี่ยเขาก็ถูกพวกมาเฟียส่งมาจากโลกอนาคต เพื่อมาคุมพวก Looper อย่างถาวรที่นี่ โดยที่เอฟนั้นก็เป็นคนช่วยทำให้โจมาเป็น Looper ได้ในวันนี้นะครับ และที่เอฟเรียกโจมาวันนี้ก็เพราะว่าเขามั่นใจว่าเซธจะต้องไปหาโจอย่างแน่นอน เขาเลยบอกโจไปว่านายควรมอบตัวเซธให้กับเขา แต่โจก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ว่าเอฟเนี่ยก็รู้แผนการของโจ ว่าโจต้องการเก็บเงินเพื่อหนีออกไปจากเมืองนี้ และทุกครั้งที่โจทำงานเสร็จเขาก็จะแอบซ่อนแท่งเงินไว้ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าการซ่อนแท่งเงินเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดกฎ Looper แต่อย่างใดนะครับ พอเอฟพูดจบเขาก็ได้บอกโจว่าถ้าไม่ส่งตัวเซธให้เขาก็ให้คืนแท่งเงินอีกครึ่งหนึ่งมา ซึ่งโจก็คิดหนักนะครับเพราะถ้าเขาส่งตัวเซธให้เอฟไปเอฟก็ต้องฆ่าเซธทิ้ง แต่ถ้าเขาไม่ทำแบบนั้นเขาก็ต้องเสียเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตไป โจเลยตัดสินใจเก็บแท่งเงินไว้ และบอกที่ซ่อนของเซธให้กับเอฟไปว่าเซธซ่อนอยู่ในตู้เซฟใต้พรมในบ้านเขา และหนังก็ตัดไปที่เซธที่มาจากอนาคต ตอนนี้เขาก็กำลังหนีออกนอกเมือง และขณะที่เขากำลังปีนหนีไปนั้น เขาก็เห็นข้อความหนึ่งโผล่ขึ้นมาที่แขนเขา และบอกให้เขาไปที่แห่งหนึ่งภายใน 15 นาที ซึ่งตอนแรกเซธในโลกอนาคตก็ไม่ได้สนใจข้อความนี้นะครับ และพยายามปีนหนีต่อไป แต่ว่าตอนนั้นนิ้วเขาก็เริ่มหายไป และจมูกก็เริ่มหายไปเช่นกัน พอเซธในโลกอนาคตเห็นแบบนั้น เขาจึงรีบไปยังสถานที่ที่ปรากฏบนแขนเขาทันที และระหว่างทางร่างกายเขาก็ค่อยๆ หายไปทีละส่วน พอไปถึงเซธในโลกอนาคตก็โดนพวก Looper ยิงทิ้งทันทีนะครับ และที่ร่างกายของเซธในอนาคตค่อยๆ หายไปทีละส่วนก็เพราะว่าพวก Looper ได้จับเซธมาตัดส่วนต่างๆของร่างกายออก เพื่อรอเซธในอนาคตมาฆ่า จากนั้นพวก Looper ก็ปล่อยเซธปัจจุบันให้ใช้ชีวิตต่อไปโดยร่างกายที่ไม่สมประกอบนะครับ ส่วนทางด้านโจตอนนี้เขาก็เรียกซูซี่มานอนด้วย เพื่อที่เขาจะได้ไม่คิดมากเรื่องที่เขายอมปล่อยให้เพื่อนโดนฆ่า และขณะที่กำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มกันนั้น โจก็นิ่งไม่ยอมทำอะไร และระบายกับซูซี่ว่าเขาปล่อยให้เพื่อนโดนฆ่าพูดจบเขาก็ได้บอกกับซูซี่ว่าเขาจะแบ่งเงินเก็บเขาให้เธอครึ่งหนึ่งแต่ซูซี่ก็ไม่เอานะครับเช้าวันต่อมาโจก็ได้ไปทำงานตามปกติ แต่ว่าเป้าหมายในครั้งนี้ก็เป็นตัวเขาเองที่มาจากอนาคต และโจในอนาคตก็ไม่ถูกคลุมหน้า และไม่ถูกมัดมือเหมือนกับคนอื่นๆที่ส่งมานะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้โจตกใจมากจนเขานิ่งไปสักพัก แต่เขาก็ตัดสินใจที่จะฆ่าโจในอนาคตทิ้ง แต่ขณะที่ลั่นไกชายคนนั้นก็ได้หันหลัง เลยทำให้กระสุนโดนแท่งทองแทน หลังจากนั้นโจในอนาคตก็ได้เขวี้ยงแท่งทองมาใส่โจ ก่อนจะเข้ามาต่อยโจจนสลบแล้วหนีไป พอโจฟื้นขึ้นมา เขาก็พบกับกระดาษใบหนึ่ง ที่บอกให้เขารีบหนีขึ้นรถไฟเพื่อออกไปจากเมืองนี้ และตอนนี้ทางพวก Looper ก็รู้แล้วว่าโจปล่อยให้ลูปตัวเองหนีไปได้ทำให้เอฟส่งคิดบูมาตามหาโจที่บ้านทันที ส่วนทางด้านโจพอฟื้นขึ้นมาแล้ว เขาก็ทำลายโทรศัพท์ทิ้งแล้วรีบกลับมาบ้านเพื่อจะเก็บของหนีไป แต่พอมาถึงโจก็พบว่าบ้านเขาโดนรื้อเละเทะไปหมด รวมถึงตอนนี้พวกคิดบูก็กำลังขนแท่งเงินที่เขาซ่อนไว้ในเซฟไป โจเลยอาศัยจังหวะที่คิดบูก้มขนแท่งเงิน กระโดดผลักคิดบูลงไปในเซฟ และล็อกคิดบูไว้ในนั้น พร้อมฝากบอกให้คิดบูเนี่ยไปบอกเอฟว่าเขาจะตามหาลูปตัวเอง และจัดการฆ่าลูปตัวเองทิ้ง พอ Looper คนอื่นที่มากับคิดบู เมื่อได้ยินเสียงโวยวายพวกเขาจึงวิ่งมาดู และรีบยิงสกัดโจทันที พอโจได้เห็นแบบนั้นเขาจึงรีบหนีออกจากหน้าต่าง แล้วโดดลงไปด้านล่าง แต่เขาก็ดันพลาดและร่วงตกลงพื้นไป และหนังก็ตัดมาที่โจในอนาคต ก่อนที่เขาจะถูกส่งมาให้โจปัจจุบันฆ่า เขาก็เคยมีชีวิตเหมือนโจมาก่อน นั่นคือการเป็น Looper พอเขาได้หยุด loop ตัวเองแล้ว เขาก็เลิกเป็น Looper และนำเงินเก็บที่สะสมมา ออกไปใช้ชีวิตใช้สารเสพติดรวมถึงเที่ยวผู้หญิง และเขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้จนเข้าปีที่ 6 แล้ว แถมตอนนี้เงินเขาก็ใกล้หมดแล้ว โจในโลกอนาคตจึงออกไปหางานทำเพื่อเอาเงินมาใช้จ่าย โดยงานที่เขาไปทำนั้นก็คือการปล้นและรับจ้างฆ่าคน ซึ่งเขาก็ทำอาชีพนี้มาจนถึงปีที่ 23 แล้ว จนเขามาเจอผู้หญิงคนหนึ่งในผับ เลยทำให้เขาหยุดทำอาชีพนักฆ่า จนไปแต่งงานอยู่กินกับผู้หญิงคนนี้ และอยู่ด้วยกันจนถึงปีที่ 30 ซึ่งชีวิตของพวกเขาก็ดูมีความสุข แต่อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่โจในอนาคตกำลังตื่นนอน ก็ได้มีคนบุกเข้ามาในบ้านเขา ซึ่งพวกนั้นก็คือพวกมาเฟียที่มีเครื่องย้อนเวลา และพวกมาเฟียเนี่ยก็มาตามจับตัวโจในอนาคต เพื่อส่งกลับไปหยุดลูป แต่ก่อนจะพาโจในอนาคตไปนั้น พวกมันก็ได้ฆ่าเมียของโจในอนาคตทิ้ง จากนั้นพวกมันก็ได้เผาบ้านของโจในอนาคต เพื่อทำลายหลักฐาน โดยแซงว่าเมียโจนั้นตายเพราะถูกไฟไหม้ จากนั้นพวกมาเฟียก็ได้จับโจในอนาคตมาที่โกดังร้างแห่งหนึ่ง เพื่อทำการมัดมือและคลุมหัวไว้ แต่ขณะที่โจในอนาคตโดนมัดมือ เขาก็ได้คิดและเห็นภาพเมียเขาที่เธอต้องมาตายเพราะเขา โจในอนาคตจึงอยากกลับไปแก้ไขอดีต เขาจึงดิ้นจนที่มัดมือหลุด จากนั้นเขาก็ได้จัดการลูกน้องมาเฟียจนแน่นิ่งไป พอจัดการพวกมาเฟียหมดแล้ว โจก็เอาตัวเองลงมายังเครื่องย้อนเวลา พอโจในอนาคตย้อนเวลากลับมา เขาก็พบกับโจในปัจจุบันที่ยืนรอจัดการเขาอยู่ แต่โจในอนาคตก็ได้ใช้หลังที่ใส่ทองกันกระสุนไว้ จากนั้นเขาก็ใช้จังหวะที่โจกำลัง reload กระสุนเข้าไปประชิดตัวและชกไปที่หน้าของโจจนสลบไป จากนั้นโจในอนาคตก็ได้ขับรถของโจหนีไป ก่อนที่จะไปร้านสะดวกซื้อ และขู่เอายาและพวกอาหาร รวมถึงเสื้อผ้าของเจ้าของร้านมา แล้วเขาก็มานั่งกินอยู่ข้างถนน และขณะที่เขากำลังนั่งอยู่ข้างถนนนั้น เขาก็ได้รู้ว่าโจนั้นไม่ได้หนีออกไปจากเมืองตามที่เขาบอก และกำลังจะกลับมาที่ห้องพัก และที่โจในอนาคตรู้ความคิดของโจก็เพราะว่าพวกเขาคือคนคนเดียวกัน แต่อยู่กันคนละช่วงเวลาเท่านั้น และถ้าเกิดโจในปัจจุบันทำอะไรลงไป มันก็จะส่งผลต่อความทรงจำของโจในอนาคตด้วย เมื่อโจในอนาคตรู้แบบนั้น เขาจึงมาที่บ้านของโจ เพื่อช่วยโจจากลูกน้องของเอฟก่อนที่เขานั้นจะจัดการลูกน้องของเอฟไป และตอนนั้นโจก็กำลังโดนคนของเอฟไล่ตอน จนตกลงมาจากห้องพัก แต่โชคดีที่ตกใส่รถนะครับ เขาเลยไม่เป็นอะไรมาก จากนั้นเขาก็ได้พาตัวโจไปไว้ในที่ปลอดภัย เพื่อไม่ให้โจโดนจับได้ก่อนที่เขาจะฟื้น ส่วนทางด้านเอฟเมื่อได้รับรายงานจากคิดบูว่าทั้งสองโจหนีไปได้ เขาจึงสั่งลูกน้องเขาให้ออกไปตามล่าทั้งสองโจทันที ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะหนีออกจากนอกเมืองไป ตัดไปที่โจในอนาคต ตอนนี้เขาก็แอบเข้ามาใช้คอมเพื่อ search หาข้อมูลนายใหญ่คนใหม่ของพวก Looper ที่สั่งให้หยุด loop ทั้งหมดนี้ ซึ่งเขาก็ได้ข้อมูลที่เป็นฐานตัวเลขมา ก่อนที่เขาจะย้อนเวลากลับมา พอโจในอนาคตเอาตัวเลขไป search มันก็มีข้อมูลของเด็ก 3 คนผุดขึ้นมา จากนั้นโจในอนาคตก็ได้ปริ้นข้อมูลออกมา เพื่อออกตามล่าและจัดการเด็กทั้ง 3 คนนี้ทิ้ง และขณะที่เขากำลังเดินออกมา เขาก็เห็นข้อความโผล่มาที่แขนเขา ซึ่งข้อความนั้นโจก็เป็นคนทำขึ้นมา เพื่อนัดพบกับโจในอนาคตที่ร้านอาหารประจำของเขาหลังเลิกงาน พอทั้งคู่ได้มาเจอกัน โจก็อยากจัดการโจในอนาคตทิ้ง แต่โจก็ไม่ได้ทำนะครับพอโจในอนาคตเห็นว่าโจไม่ได้ฆ่าเขา โจในอนาคตก็ได้เล่าว่าเขารู้ทุกเรื่องที่โจรู้ก็เพราะว่าเวลาที่โจทำอะไรความทรงจำนั้นมันก็จะโผล่มาในหัวเขา จากนั้นโจในอนาคตก็ได้หยิบรูปสาวคนหนึ่งขึ้นมาให้โจดู และบอกว่าผู้หญิงคนนี้จะช่วยนายออกมาจากวังวนที่เละเทะ และเธอก็จะเป็นคนที่ขัดเกลานายจนนายมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ว่าผู้หญิงที่แสนดีคนนั้น เธอก็ต้องมาตายอย่างอนาถเพราะความบ้าของเลนเมเกอร์ที่เป็นนายใหญ่คนใหม่ของพวก Looper ซึ่งทางด้านโจที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็ทำสีหน้าอยากรู้นะครับเพราะเขาเคยได้ยินชื่อนี้จากเอฟ โจในอนาคตจึงเล่าให้โจฟังว่าเลนเมเกอร์มันมาจากไหนไม่รู้ และมันก็ใช้เวลาแค่ 6 เดือนเท่านั้น ในการยึดอำนาจจากแก๊งใหญ่ได้ทั้งหมด โดยที่ไม่มีพรรคพวกและทำเองคนเดียวเท่านั้น หลังจากได้อำนาจมาแล้ว มันก็ได้ฆ่าล้างบางคนเร่ร่อน และข้อมูลของมันก็ลึกลับเป็นอย่างมาก เพราะไม่มีใครเคยเห็นหน้ามันเลย แต่ว่าก็มีข้อมูลบางส่วนของมันหลุดมาในเครือข่ายอดีตของ Looper เพราะสิ่งแรกที่มันทำหลังจากยึดอำนาจได้ คือการสั่งหยุด loop ทั้งหมด พูดจบโจในอนาคตก็ได้หยิบกระดาษที่มีตัวเลขขึ้นมาให้โจดู และบอกว่านี่เป็นตัวเลขที่จะโยงไปถึงเลนเมเกอร์ได้ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงเวลานี้ และเขาจะตามหาและฆ่ามันเพื่อขัดขวางไม่ให้มันฆ่าเมียเขา ส่วนทางด้านโจพอฟังจบก็ได้บอกว่าก็เรื่องของนายกับเมียนายสิเพราะมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขาก่อนจะบอกไปอีกว่า ถ้าเขาเห็นเธอแล้วเขาจะเดินหนีแล้วไปแต่งงานกับคนอื่นแทน แต่โจในอนาคตก็บอกว่าเขาจะไม่ปล่อยเธอไป พูดจบเขาก็เก็บของแล้วเดินออกไป แต่ว่าโจเนี่ยก็ทำท่าจะควักปืนขึ้นมา โจในอนาคตจึงได้ใช้ตีนสกัดไว้ และตอนนั้นคนของเอฟก็ได้โผล่มา โจในอนาคตจึงแย่งปืนจากโจ เพื่อเอามายิงสกัดคนของเอฟไว้ แล้วบอกให้โจหนีเข้าไปในทุ่งแล้วรีบขึ้นรถไฟเพื่อหนีออกนอกเมืองนี้ไปซะ ซึ่งตอนแรกก็ดูเหมือนว่าโจจะทำตามที่โจในอนาคตบอกนะครับ แต่ที่ไหนได้โจดันไปรวมกับพวกของเอฟทำให้ตอนนี้คนที่โดนไล่ล่าก็คือโจในอนาคตคนเดียวนะครับ ซึ่งโจในอนาคตที่เห็นท่าทีไม่ดี เขาจึงรีบวิ่งหนีเข้าทุ่งอ้อยไป ส่วนโจเมื่อรู้ว่าโจในอนาคตหนีไปได้แล้ว ฝ่ายเขาเองนั้นก็หันมาตามล่าโจแทน เขาเลยรีบวิ่งไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ลอยฟ้าของคิดบูและขับหนีเข้าไปในทุ่งอ้อยเช่นกัน และหนังก็ตัดไปที่ซาร่าเธอก็มีอาชีพทำไร่นะครับ ซึ่งซาร่านั้นก็อาศัยอยู่ที่นี่กับลูกชายหนึ่งคน และเธอก็มีชีวิตที่เรียบง่ายที่ทำไร่และเลี้ยงลูก จนอยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังออกไปทำไร่ตามปกติ เธอก็ได้เห็นชายคนหนึ่งมาด้อมๆมองๆที่บ้านเธออยู่ ซึ่งชายคนนั้นก็คือโจนะครับ พอซาร่าเห็นแบบนั้น เธอจึงรีบหยิบปืนออกมา แล้วตรงไปหาโจทันที ส่วนทางด้านโจพอเห็นซาร่าเขาก็รีบหลบเข้าไปในทุ่ง ซึ่งซาร่าเนี่ยก็พยายามตะโกนเรียกให้โจออกมา แต่โจก็ไม่ยอมออกมานะครับ ซาร่าจึงกลับเข้าบ้านไป ส่วนโจที่หลบอยู่ในทุ่งและด้วยความร้อนก็ทำให้เขาเป็นลมสลบไปพอตกเย็นซาร่าก็ออกมาสำรวจรอบๆบ้านแต่ตอนนั้นเธอก็ได้ยินเสียงมันมีคนมาซาร่าจึงหันไปดูและเธอก็เห็นว่ามันมีเงาดำๆกำลังตรงมาหาเธอส่วนทางด้านโจที่เพิ่งฟื้นก็เห็นว่าซาร่ากำลังตกอยู่ในอันตรายเขาจึงหยิบปืนวิ่งออกมาเพื่อจะช่วยซาร่าแต่พอออกมาเงาที่ว่านั้นมันก็เป็นแค่เด็กที่มาขอรับบริจาคนะครับเมื่อเด็กคนนั้นเห็นปืนในมือของโจเขาก็รีบหนีไปทันทีพอเด็กคนนั้นไปแล้วโจก็ได้อ้วกออกมาเหมือนคนกำลังจะตายซาร่าจึงช่วยลากโจเข้ามาที่ระเบียงหน้าบ้านเธอเพื่อดูอาการของโจและถามโจไปว่านายเสพยามากี่วันซึ่งตอนนี้ซาร่าก็รู้ว่าโจกำลังลงแดงอยู่ซาร่าจึงพาโจเข้าไปในบ้านเพื่อเอาน้ำมาให้โจดื่มพอซาร่าเข้าไปในบ้านเพื่อเอาน้ำมาให้โจดื่มนั้นก็มีเด็กชายคนหนึ่งเดินมาหาโจและเด็กคนนี้ก็มีชื่อว่าซิกนะครับที่เป็นลูกของซาร่าซึ่งซิกเนี่ยก็เอาน้ำมาให้โจดื่มส่วนด้านซาร่าที่เดินออกมาพอดีนั้นเธอก็เห็นซิกกำลังอยู่กับโจเธอเลยรีบพาตัวซิกขึ้นไปบนห้องและกล่อมให้ซิกนอนทันทีเพราะเธอไม่อยากให้ซิกมาเข้าใกล้คนแปลกหน้าส่วนทางด้านคิดบูตอนนี้เขาก็มารายงานกับเอฟว่าสองโจหนีไปได้แล้วซึ่งเอฟเนี่ยก็โกรธมากและบอกกับคิดบูว่าเขาไม่น่าไว้ใจให้เด็กอวดเก่งอย่างแกมาทำงานแบบนี้เลยพูดจบเอฟก็บอกให้คิดบูวางปืนลงเพราะเขาจะหาคนใหม่มาทำหน้าที่แทนแต่ว่าคิดบูเนี่ยก็รักงานนี้นะครับเขาเลยขอโอกาสจากเอฟอีกครั้งแต่เอฟก็รำคาญเขาจึงใช้ค้อนทุบไปที่มือของคิดบูอย่างจังจากนั้นเขาก็สั่งให้ลูกน้องเอาตัวของคิดบูออกไปและหนังก็ตัดไปที่โจในอนาคตตอนนี้เขาก็หนีไปหลบอยู่ที่ท่อระบายน้ำซึ่งขณะที่เขากำลังเช็ดปืนอยู่ความทรงจำเกี่ยวกับตัวซาร่าก็โผล่ขึ้นมาโจในอนาคตเลยกลัวว่าซาร่าจะเป็นเมียของโจเขาจึงเอารูปเมียของเขาขึ้นมามองและพยายามนึกถึงวันที่เขาเจอกับเธอครั้งแรกเพราะเขากลัวว่าเธอจะหายไปจากความทรงจำเขาและในที่สุดโจในอนาคตก็คิดออกว่าเขาเจอเมียเขาที่ไหนเช้าวันต่อมาขณะที่โจกำลังนั่งขัดปืนอยู่ที่ยุ้งฉางซาร่าก็เดินมาแล้วบอกโจว่าฉันให้นายอยู่ที่นี่จนถึงแค่ช่วงเช้าเท่านั้นซึ่งด้านโจเนี่ยก็บอกว่าเขายังไปไหนไม่ได้ตอนนี้เพราะเขามีอะไรต้องทำที่นี่ซึ่งมันก็ทำให้ซาร่าเนี่ยโกรธมากพอโจเห็นว่าซาร่าเริ่มโกรธเขาเลยพูดออกมาว่างั้นช่วยอะไรเขาอย่างหนึ่งสิแล้วเขาจะไม่มากวนคุณอีกพูดจบโจก็หยิบกระดาษแผนที่ที่ได้มาเอามาให้ซาร่าดูและถามว่านี่บ้านคุณใช่ไหมซาร่าเลยตอบว่าใช่แต่ตอนนั้นเธอก็ได้เหลือบไปเห็นชุดตัวเลขที่อยู่บนกระดาษแผ่นนั้นซึ่งซาร่าเนี่ยก็ตกใจมากเธอเลยลั่นไกใส่ไปที่อกโจหนึ่งนัดจนโจล้มลงแต่ว่าลูกปืนที่ซาร่าใช้นั้นมันก็เป็นแค่เกลือนะครับทำให้โจได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นและที่ซาร่าทำแบบนั้นก็เพราะว่าตัวเลขบนกระดาษนั้นมันคือวันเกิดและเลขโรงพยาบาลของซิกพอโจลุกขึ้นมาได้ซาร่าก็ถามโจทันทีว่านายเป็นใครซึ่งโจเนี่ยก็ยอมเล่าให้ซาร่าฟังว่าที่เขามาที่นี่เพราะเขาหนีการตามล่าจากหัวหน้างานเขาและเขาก็บอกเธอไปถึงเรื่องการย้อนเวลาที่ถูกสร้างขึ้นในอีก30 ปีข้างหน้าและตอนนี้มันก็มีชายคนหนึ่งที่ข้ามเวลามาฆ่าลูกชายของซาร่าเพราะเขาคิดว่าลูกชายของซาร่าคือเลนเมเกอร์คนที่ทำให้เมียเขาต้องตายพอโจพูดจบซาร่าก็ถามโจไปว่านายเป็น Looper ใช่ไหมพอเธอก็พอรู้เรื่องนี้อยู่และเธอก็ได้บอกกับโจไปว่าในวันที่ซิกเกิดมันมีเด็ก2คนที่เกิดวันเดียวกับเขา ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ข้อมูลที่โจในอนาคตได้มาเป็นที่อยู่ของเด็กทั้ง3คนนะครับตัดไปที่โจในอนาคต ตอนนี้เขาก็ได้ไปฆ่าเด็กตามที่อยู่ในแผนที่ที่เขาค้นพบ พอไปถึงโจในอนาคตก็ลั่นไกใส่เด็กคนนั้นทันที แต่การที่เขาฆ่าเด็กคนนั้นมันก็ไม่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้น แต่ที่เขาต้องทำแบบนั้นก็เพราะเขาต้องการเปลี่ยนอนาคต และไม่ทำให้เมียเขาต้องตาย ตัดไปที่บ้านซาร่า ตอนนี้เธอก็กำลังทำแผลให้โจอยู่ ซึ่งโจก็บอกกับซาร่าว่าเขาจะต้องฆ่าโจในอนาคตให้ได้เพื่อตัวของเขาเอง แต่ก่อนอื่นโจในอนาคตจะตามเก็บเด็ก2คนที่เขามีข้อมูลก่อน จากนั้นเขาก็จะมาที่นี่ ซึ่งโจเนี่ยก็จะเผาไร่ของซาร่านะครับ เพราะเขานั้นจะได้มองเห็นโจในอนาคตได้ง่ายขึ้น แต่ซาร่าก็ไม่ยอมนะครับ ก่อนจะบอกโจไปว่าคุณจะไปซุ่มที่ไหนก็ไป แต่อย่ามายุ่งกับลูกของเธอ ซึ่งโจก็ตอบตกลงไปนะครับ แต่เขาก็บอกกับซาร่าว่าเขาต้องการวิทยุสื่อสารเพื่อมีอะไรเกิดขึ้น และตอนนั้นซิกก็กำลังยืนฟังทั้งคู่อยู่ พอซาร่าเห็นแบบนั้น เขาจึงรีบพาตัวซิกเข้าบ้านไป พอตกเย็นขณะที่โจกำลังนอนพักผ่อนอยู่หน้าระเบียง ซิกก็มาปลุกโจและชวนโจเข้าไปในบ้านพร้อมบอกให้โจดูต้นทางให้ระหว่างที่เขาผลิตเครื่องสื่อสาร และขณะที่ดูซิกกำลังผลิตอยู่นั้น โจก็ถามซิกไปว่านายอยู่ที่นี่กับแม่มานานเท่าไหร่ ซิกเลยบอกว่าซาร่าไม่ใช่แม่เขา และแม่จริงๆเขานั้นโดนฆ่าตายไปแล้ว แต่ตอนนั้นเขาก็ช่วยเธอไม่ได้เพราะเขาไม่แข็งแรงพอ ส่วนซาร่านั้นเธอก็เป็นเพียงคนโกหก ซึ่งสีหน้าตอนที่ซิกบอกโจเขาก็ดูจริงจังและดูโกรธซาร่าเป็นอย่างมากพูดจบซิกก็ถามโจไปว่าคุณเป็นนักฆ่าใช่ไหม ซึ่งโจก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับและบอกว่าใช่ เช้าวันต่อมาขณะที่ซาร่ากำลังผ่าฟืนอยู่นั้น โจก็เอาเครื่องมือสื่อสารมาให้เธอดู พอซาร่าเห็นเธอก็รู้เลยว่านี่เป็นฝีมือของซิก เลยทำให้ซาร่าเริ่มโมโห แต่โจก็บอกไปว่าเมื่อคืนซิกมาปลุกเขา และซิกก็บอกว่าคุณไม่ใช่แม่แท้ๆของเขาเพราะแม่เขาโดนฆ่าตายไปแล้ว พอซาร่าได้ยินแบบนั้น เธอก็โกรธหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ก่อนจะบอกโจไปว่าอย่ามายุ่งเรื่องของเธอ แต่โจก็พยายามจะบอกให้ซาร่าไปคุยกับลูกก่อนที่อะไรมันจะเลยเถิดไปกว่านี้ พอซิกได้ขอปืนมาจากเขาด้วย แต่ซาร่าก็ไม่ฟังนะครับพอผ่าฟืนเสร็จซาร่าก็เข้าบ้านไปเพื่อสอนการคูณเลขให้กับซิก และระหว่างที่เล่นกันซิกก็ถามถึงเรื่องนโยบาย แต่ซาร่าก็บ่ายเบี่ยงไม่ตอบพร้อมกับบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเด็ก เลยทำให้ซิกไม่พอใจที่เขาไม่สามารถทำอะไรที่อยากทำได้ และต้องคอยฟังคำสั่งของซาร่าเท่านั้น ซิกเลยแกล้งคูณเลขผิดอยู่หลายครั้งจนทำให้ซาร่าโมโห และซิกก็ได้พูดถึงโจว่าทำไมถึงไม่ให้เขายุ่งกับโจ ทั้งที่โจเป็นคนดีและปกป้องเราได้ แต่ถึงยังไงซาร่าก็ไม่อยากให้ซิกยุ่งกับโจอยู่ดีนะครับ เลยทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกัน จนทำให้ซิกเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ ก่อนที่เขานั้นจะโวยวายและทำลายข้าวของในบ้าน จนซาร่าเริ่มกลัว เธอเลยต้องรีบวิ่งเข้าไปหลบในห้องลับในห้องเธอ เมื่อซิกสงบลงซาร่าก็เดินออกไปหาซิก ซึ่งซิกก็รู้ตัวนะครับว่าเขาทำเกินไป เขาเลยพูดขอโทษซาร่า จากนั้นทั้งคู่ก็ได้กอดกัน และซาร่าก็ได้กล่อมให้ซิกเข้านอน พอซิกหลับแล้วก็ได้มีเสียงสัญญาณสื่อสารดังขึ้น ซาร่าจึงรีบไปดู พอเปิดประตูออกมากลับพบว่าเป็นชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นคนมาตรวจไร่แต่การตรวจของเขาต้องเข้าไปเช็คในบ้านด้วย ซึ่งทีแรกซาร่าก็ไม่ยอมให้เข้านะครับ แต่ชายคนนั้นก็มีปืน เธอจึงยอมให้เข้าไป ซึ่งที่จริงแล้วชายคนนั้นก็มีชื่อว่าเจสซี่ และเป็นคนที่เอฟส่งมาตามหาโจ ส่วนโจตอนนี้เขาก็รู้แหละว่าเจสซี่มาที่นี่ เขาจึงเดินหลบไปเรื่อยๆจนมาอยู่ที่หลังโซฟา ส่วนด้านเจสซี่พอเข้ามาในบ้านซาร่าแล้ว เขาก็ยื่นรูปของสองโจให้เธอดู แล้วถามเธอว่ารู้จักไหม แต่ซาร่าก็ตอบว่าไม่นะครับ จากนั้นเจสซี่ก็เริ่มสอบถามประวัติของซาร่า ซึ่งซาร่าก็บอกว่าเธออยู่ที่นี่กับสามีและลูก แต่ตอนนี้พวกเขาเข้าไปในเมืองอยู่ และขณะที่ซาร่ากำลังยืนคุยกับเจสซี่อยู่นั้น ซิกก็ได้ตื่นและกำลังเดินลงมา ซึ่งโจก็เลยส่งสัญญาณให้ซิกว่าอย่าเพิ่งมา แต่ซิกก็ไม่ฟังนะครับ และทำท่าบอกให้โจยิงชายคนนั้น แต่โจก็บอกว่าไม่ได้ ซิกจึงเดินลงมาข้างล่าง และหลบไปที่ประตูอีกห้องหนึ่ง แต่ตอนนั้นมันก็มีเสียงดังขึ้น เจสซี่เลยรีบเดินไปดูตรงนั้น ซึ่งซิกเนี่ยก็เดินอ้อมมาพาโจเพื่อหนีลงอุโมงค์ไป และซิกก็ได้บอกโจว่าอุโมงค์นี้ตาเขาสร้างขึ้นเพื่อหลบคนเล่ร่อนอาละวาด พูดจบซิกก็ถามโจว่านั่นใช่คนที่จะฆ่าผมไหม โจเลยบอกว่าไม่ใช่ เพราะหมอนั่นมันมาตามหาเขา และซิกก็ถามโจไปอีกว่า แล้วแม่คุณอยู่ไหน โจจึงเล่าว่าแม่ขายเขาให้กับแก๊งขอทานตั้งแต่เด็ก แต่เขาหนีออกมาได้ และหลังจากนั้นเขาก็ขึ้นรถไฟเพื่อหลบหนีไปอีกเมือง แต่ระหว่างทางในหัวเขาก็คิดแต่จะฆ่าคนพวกนั้น แต่พอรถไฟหยุดเขาก็ได้เจอกับคนคนหนึ่งที่ยื่นปืนให้กับเขา เลยทำให้เขามีทุกวันนี้ได้ สักพักเจสซี่ที่หาโจไม่เจอเขาก็ได้กลับไป พอเจสซี่กลับไปแล้ว โจและซิกก็รีบขึ้นมาจากอุโมงค์ทันที ตัดไปที่คิดบูถึงเขาจะโดนเอฟทำร้ายขนาดไหน แต่เขาก็ยังอยากทำให้เอฟเห็นว่าเขาทำได้ เขาจึงออกไปตามหาสองโจทันที จนเขานั้นไปเจอโจในอนาคต ที่กำลังด้อมๆมองๆที่พักของโสเภณีคนหนึ่งอยู่ คิดบูจึงแอบเข้าไปซ่อนตัวที่นั่น เพื่อจับโจในอนาคต ส่วนทางด้านซาร่าตอนนี้เธอก็เหมือนจะนอนไม่หลับนะครับ เธอจึงส่งสัญญาณเรียกโจให้ขึ้นมาหาเธอที่นี่ พอโจมาถึงซาร่าก็ลุกใส่โจทันที และทั้งคู่นั้นก็จบลงบนเตียงนะครับ พอเสร็จกิจซาร่าก็โชว์ให้โจดูว่าเธอสามารถใช้พลังจิตได้ จากนั้นเธอก็ได้พูดว่าเธอรู้แล้วว่าคนที่จะมาฆ่าซิกนั้นมันคือลูกของโจ แต่ซาร่าก็ยังเชื่อว่าโจจะฆ่าลูกของเขา และถ้าลูกโจตายมันก็จะทำให้ซิกรอดเช่นกัน เช้าวันต่อมาขณะที่โจตื่นและเดินลงบันไดมา เขาก็พบว่าตอนนี้ซาร่าโดนเจสซี่จับตัวไว้อยู่ โจจึงรีบวิ่งลงมาและบอกให้เจสซี่ปล่อยตัวซาร่าซะ และถ้าทำตามที่บอกเขาจะยอมไปหาเอฟกับเจสซี่ ซึ่งเจสซี่มันก็ยอมปล่อยซาร่านะครับ พอเห็นว่าซาร่าโดนปล่อยตัวแล้ว โจก็บอกกับเจสซี่ว่าลูกของเขากำลังมาที่นี่ เขาเลยอยากจัดการหมอนั่นก่อน พร้อมกับยื่นข้อเสนอให้เจสซี่ไปว่า ถ้านายยอมปล่อยตัวเขา เขาจะเอาแท่งเงิน 948 แท่งให้กับนายทั้งหมด แต่เจสซี่ก็ไม่ยอมรับแท่งเงินนะครับ เพราะเขาต้องการเอาตัวโจไปให้กับเอฟเท่านั้น สักพักซิกก็โผล่มา ซึ่งเจสซี่ก็ตกใจนะครับ จึงเล็งปืนไปหาซิก ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ซิกตกใจเหมือนกัน และพลัดตกลงมาจากบันได ส่วนด้านโจที่เห็นแบบนั้น เขาก็รีบวิ่งจะไปคว้าตัวซิกไว้ แต่โจก็ดันโดนซาร่ามาคว้าตัวเขาออกมาข้างนอกก่อน ส่วนทางด้านซิกเมื่อเขาตกลงมาถึงพื้น ทุกอย่างในห้องก็เริ่มสั่นและค่อยๆลอยขึ้น ซึ่งสีหน้าของซิกเนี่ยก็ดูโกรธมาก จนตอนนี้เขาเริ่มคุมสติไม่อยู่ จึงทำให้พลังจิตที่อยู่ในตัวของซิกถูกปล่อยออกมาอย่างมหาศาล จนทำให้เจสซี่ที่อยู่ในห้องนั้นโดนพลังจิตของซิกเล่นงาน จนร่างของเจสซี่ระเบิดไป พอทุกอย่างสงบลงโจก็รู้แหละว่าเรนเมเกอร์ก็คือซิก เขาจึงรีบคว้าปืนและจะไปกำจัดซิกทันที พอซาร่าที่รู้แบบนั้น เธอจึงรีบไปขวางโจไว้พร้อมอ้อนวอนโจเพื่อไม่ให้ฆ่าซิก เพราะซิกนั้นเป็นเพียงแค่เด็กไร้เดียงสาที่มีพลังจิตเท่านั้น และสักวันหนึ่ง เธอก็เชื่อว่าเขาจะสามารถควบคุมมันได้ และใช้พลังนี้ในทางที่ดี แต่โจก็ไม่ฟังนะครับ และรีบวิ่งตรงเข้าทุ่งอ้อยไป ซึ่งโจเนี่ยก็เดินไปเรื่อยๆจนเจอซิกที่อยู่ในอาการหวาดกลัว พอซิกเห็นโจแล้วเขาก็รีบวิ่งเข้ามากอดโจทันทีนะครับ และพอโจเห็นแบบนั้นเขาก็ฆ่าซิกไม่ลง ส่วนด้านซาร่าที่ตามมา เมื่อเห็นว่าซิกยังไม่โดนฆ่า เธอก็ดีใจมาก ก่อนจะวิ่งเข้าไปปลอบซิกทันที และระหว่างที่สองแม่ลูกกำลังกอดกันอยู่นั้น โจก็ได้บอกซาร่าว่าเขารู้ว่าโจในอนาคตกำลังมาที่นี่ เขาเลยอยากให้ซาร่าไปเก็บของและขับรถของเจสซี่หนีไป จากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปนะครับตัดไปที่โจในอนาคต ตอนนี้เขาก็ไปที่บ้านของโสเภณีคนหนึ่งเพื่อฆ่าลูกของเธอ พอฆ่าเสร็จแล้วความทรงจำในหัวเขาก็ผุดขึ้น และมันก็ทำให้เขารู้อีกว่าเรนเมเกอร์ตัวจริงก็คือซิก พอโจในอนาคตรู้แบบนั้น เขาจึงรีบไปที่นั่นทันที แต่ระหว่างที่เขากำลังจะไป เขาก็โดนคิดบูที่ซุ่มอยู่โจมตีนะครับ และทำการจับเขาไปให้เอฟ แต่ว่าระหว่างทางไปหาเอฟนั้น คิดบูก็เถียงกับคนของเอฟ ซึ่งมันก็ทำให้โจในอนาคตอาศัยจังหวะนั้น ยิงคนของเอฟในห้องนั้นจนตายเกลี้ยง จากนั้นเขาก็มุ่งหน้าไปยังห้องของเอฟ คนที่คุม Looper ของที่นี่ทั้งหมด ก่อนจะทำการปลิดชีพเอฟลง พอฆ่าเอฟได้แล้ว โจในอนาคตก็ตรงไปที่บ้านของซาร่าเพื่อทำการฆ่าเรนเมเกอร์ต่อ แต่ระหว่างทางเขาก็ได้เจอกับโจที่รอเขาอยู่ข้างไร่ของซาร่า ซึ่งโจในอนาคตก็โยนทองมาให้โจและบอกว่าเขาให้ทองทั้งหมดกับนาย แล้วนายก็ควรจะขับรถเพื่อหนีออกไปจากเมืองนี้ และอย่ามาขวางภารกิจเขา แต่โจก็บอกว่าภารกิจของแกคือการฆ่าเด็กที่ไร้เดียงสาเนี่ยนะ พูดจบโจก็รัวกระสุนใส่โจในอนาคตทันที และหนังก็ตัดไปที่คิดบู ตอนนี้เขาก็ได้ฟื้นจากการโดนยิง และเขาก็ได้รู้ว่าเอฟเจ้านายเขาโดนโจในอนาคตฆ่าตายไปแล้ว และด้วยความแค้นคิดบูจึงตามโจในอนาคตไปที่บ้านของซาร่าทันที พอเขารู้มาก่อนว่าโจในอนาคตกำลังตามฆ่าเรนเมเกอร์อยู่ ซึ่งระหว่างทางคิดบูก็เห็นสองโจกำลังสู้กัน เขาจึงขับมอเตอร์ไซค์ลอยฟ้า เข้าไปเฉี่ยวโจจนล้ม จากนั้นก็กลับมาสาดกระสุนใส่โจทันที ซึ่งด้านโจเนี่ยก็รู้ว่าตอนนี้เขาเสียเปรียบนะครับ เขาจึงยิงปืนลงพื้น จากนั้นควันก็ได้ลอยขึ้นมา พอคิดบูขับเข้ามาในกลุ่มควัน โจก็จัดการคิดบูไปทันที พอควันเริ่มจางลง โจก็พบว่าโจในอนาคตได้หายไปแล้ว โจจึงรีบวิ่งไปขึ้นรถและขับไปที่บ้านซาร่าทันที ตัดไปที่ซาร่า ตอนนี้เธอกับซิกกำลังขนของและขับรถเพื่อหนีออกมา แต่ระหว่างทางเธอก็ดันเจอกับโจในอนาคต เธอจึงบอกให้ซิกหมอบลง จากนั้นเธอก็ทำการเร่งเครื่องเพื่อจะชนโจในอนาคต พอโจในอนาคตที่เห็นแบบนั้น เขาจึงรัวกระสุนไปใส่สองแม่ลูกทันที และด้วยความตกใจก็ทำให้พลังของซิกพุ่งออกมา จนทำให้รถของทั้งคู่พลิกคว่ำแต่โชคดีที่พวกเขาไม่เป็นอะไรนะครับ จากนั้นซาร่าก็รีบพาซิกออกมาจากรถ และทั้งคู่ก็วิ่งตรงไปที่ทุ่งอ้อยเพื่อหลบ แต่ระหว่างทางที่วิ่งโจในอนาคตก็ได้ยิงใส่ซาร่าจนทำให้เธอล้มลง จากนั้นเขาก็ลั่นไกใส่ไปที่อกของซิกเต็มๆ พอซิกล้มลงของทุกอย่างในบริเวณนั้นก็ลอยขึ้น จนพลังของเขาระเบิดออกมา ซึ่งมันก็ทำให้ซาร่าและโจในอนาคตเนี่ยกระเด็นออกไปไกลเลยนะครับซึ่งแรงของระเบิดนั้นมันก็แรงจนทำให้รถของโจพลิกคว่ำจากนั้นโจจึงได้ออกมาจากรถแล้ววิ่งไปแทนนะครับส่วนทางด้านซาร่าเธอก็พยายามปลอบซิกเพื่อให้ซิกใจเย็นลง ซึ่งเธอก็พูดกับซิกไปว่าใจเย็นๆแม่รักลูกนะ เมื่อซิกได้ยินคำพูดของแม่ เขาก็เริ่มได้สติ และทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกตินะครับ จากนั้นซาร่าก็วิ่งเข้าไปกอดซิก และบอกให้ซิกวิ่งหนีเข้าป่าไป พอโจในอนาคตที่เห็นว่าซิกวิ่งหนีไปแล้ว เขาจึงวิ่งตามไปเพื่อจะฆ่าซิกทิ้ง และหนังก็ตัดมาที่โจ พอเขามาถึงไร่อ้อยก็มีภาพผุดขึ้นมาในหัวเขา ซึ่งมันก็เป็นภาพที่แม่ยอมตายเพื่อลูก ชายที่ทำทุกอย่างเพื่อเมีย เด็กน้อยที่โดดเดี่ยว และเขาก็กำลังเผชิญกับเส้นทางที่โหดร้าย และเป็นวัฏจักรแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น พอได้สติแล้วโจก็คิดกับตัวเองว่าเขาอยากจะหยุดวงจรนี้ เขาจึงหยิบปืนขึ้นมา ก่อนจะทำการลั่นไกเพื่อทำการปลิดชีพตัวเองทิ้ง พอโจตายแล้วโจในอนาคตก็ได้หายไปด้วยนะครับ เมื่อทุกอย่างสงบลงซาร่าก็ตะโกนเรียกซิกเพื่อให้ซิกออกมา พอซิกออกมาแล้วซาร่าก็พาเขากลับบ้านเพื่อไปอาบน้ำแต่งตัว จากนั้นซาร่าก็กล่อมซิกจนหลับไป พอซิกหลับไปแล้วซาร่าก็เดินออกมาจากบ้าน และระหว่างทางเธอก็ได้เห็นกองทองหล่นกระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมด จากนั้นซาร่าก็ตรงไปยังศพของโจ เพื่อจะมาลาโจเป็นครั้งสุดท้ายที่ช่วยลูกและเธอเอาไว้ และหนังเรื่อง Looper ก็จบลงในเพียงเท่านี้นะครับ โดยหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไปถึง 7.4 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato อีก 93%ซึ่งก็ถือว่าเป็นคะแนนที่เยอะพอสมควรนะครับ และก่อนจากกันหากทุกคนชื่นชอบการสปอยของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากปั๊กสตูดิโอด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราหวังว่าทุกคนจะสนุกและผ่อนคลายไปกับพวกเราปั๊กสตูดิโอ